พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนโมพุทธายะยะเปิดกรรมดี ถ่าเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีณนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยัถาพุทธโมณนะณมะพัทะพุทธังธรรมังสังขังขออำนาจบารมีของพระนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมี วิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณนะการระบัดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทธโมนะ